ตอนนี้กำลังลุ้นเลขเลขท้ายสองตัว <laughs> อยู่ว่าติดแล้ว
โยมกินแล้วครับผม
เลขท้ายสองตัว
ตัวไหนจะมาก่อนนะครับเข้าหูบอ
เลขท้ายสองตัวรุ่นนั่งบ่ติดแล้ว
หามาก่อนเด้อ
รุ่นบ่ติดนั่งบ่ติด
ไปหาจังไหนนะ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
แบบนึงนี่
เลขท้ายสองตัวพี่น้อง
ที่จะมาเร็วแท้
กำลังลุ้นกันแล้ว
ติดสินบนตลอด
<laughs> ไปเบิ่งใกล้ๆนี้แต่
ที่จะมาเร็วแท้
ไปรุ่นไหนเนี่ย เปิดแล้วเปิดแล้ว
หกเจ็ดแปดหนึ่งเก้าดีใจน้ำเด้อปูเด้อ
เลขที่ออก
ศูนย์ศูนย์
หนึ่งห้า
แปดสอง แปดสองโอ้ ออกเต็มเต็มแปดสอง โอ้แปดสอง แปดสอง โอ้ออกเต็มเต็มครับ
แปดหนึ่งแล้วจะขึ้นแปดสอง
แปดสองเต็มเต็มพี่น้องไม่เข้าเต็มเต็มเลยครับ
ได้ได้เท่าไหร่ว่าว่ามันตัวร่องหา
แปดสองออกเต็มเต็มครับพี่น้องปูให้แปดสองเต็มเต็มพี่น้อง
แล้ว เดียน
แปดสองในเท่าไหร่
ที่นี่มันก็เกินไปแล้ว
ไม่เท่าไหร่
แปดสองในสองเลย
สองร้อยโอ้โห
สองร้อยมันอีกแล้ว
สุดยอด เต็ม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 พี่น้องถือกันชั่วหนา โอ้โห รุ่นเด้อเล็กบนเด้อ เอา รุ่นเด้อ ฮึบเลขที่ออกตัวไหนศูนย์เจ็ด เจ็ด สองห้าแปด สองห้าแปด สองห้าแปด
ห้าแปดอีกสามร้อย
โอ้
โอ้ยบอกแล้ว
โอ้สองห้าแปด
ได้สองห้าแปดอีกสามร้อยห้าเจ็ดแปดเห็นไหมที่กับไปกลับมา
โอ
เจ็ด้แปดไม่ออกออกห้าแปด
นี่ฝน มัน
โอ้ยสองห้าแปดพี่น้อง โชคโชคโชค